สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นำสามสถานะ มาให้ชมครับว่าสถานะไหน จะได้เงิน แน่ๆเลย เพราะจะมีการโอนวันที่สี่พฤษภานะครับ บางส่วน เฉพาะธนาคารกรุงไทยครับ เฉพาะคนที่ ใช้บัญชีธนาคารกรุงไทยรับเงินเราไม่ทิ้งกันครับจะมีการโอนหนึ่งแสนรายวันที่สี่ ที่เหลือโฆษกกระทรวงการคลังบอกโอนวันที่ห้าอีกประมาณหนึ่งล้าน และไม่ได้ไม่ได้พูดถึงวันที่เจ็ดบอกว่าที่เหลือโอน วันที่แปดทำนองนี้ครับก็ทั้งหมดจากวันที่สี่ถึงแปดเนี่ยโอน สองจุดสี่ ล้าน คนนะครับ มาดูสถานะที่จะได้นะครับนี่ตามในรูปนี้เลยนะครับ มีของท่านไหมครับ ใครที่กำ สถานะนี้เอาไว้นะครับสามสถานะนี้ท่านยิ้มนะครับมีโอกาสได้เงินสูง มาดูสถานะที่หนึ่งครับ นี่เลยครับเป็นสถานะเก่าครับ สถานะเก่าเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ครับใครที่ได้สถานะนี้นี่ก็คือผ่าน ผ่านแล้วที่มันยังเป็นชื่อสถานะนี้อยู่นี้นี่เพราะเขายังไม่ได้โอนเงินให้รอรับเงินโอนนะครับชื่อสถานะชื่อว่า ดูดีๆนะครับ สถานะ อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน แล้วก็มีในวงเล็บด้วยไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ อันนี้ก็คือ เป็นสถานะเป็นสถานะที่ผ่านแล้วแต่เงินยังไม่เข้า รอเงินโอนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสถานะเก่า สถานะเก่าคือหมายความว่าก่อนหน้านี้โปรแกรมหรือว่าเว็บไซต์คนที่ผ่านแล้วเขาจะขึ้นสถานะนี้ให้เป็นรุ่นเก่า นะครับแต่ก็รอรับเงินเมื่อรอเมื่อได้เงินแล้วสถานะนี้จะหายไป ช่วงหลังมาสถานะนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าคนผ่านรุ่นใหม่เขาให้เป็นสถานะนี้ ที่จริงมันก็สถานะเดียวกันแบบเมื่อกี้นี่แหละแต่ใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาพวกที่ผ่านใหม่เขาขึ้นสถานะตัวนี้ให้ใครที่ตรวจสอบสถานะเป็นสถานะนี้ก็คือผ่านเหมือนกันครับรอรับเงิน เอาสถานะที่สองนะครับก็คือ ท่านได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการ โอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดอันนี้ก็คือผ่านและก็รอรับเงินนะครับ นี่ได้เงินแน่นอนครับในช่วงวันที่สี่ถึงแปด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานะนี้นะครับสถานะนี้ก็คือผ่านแต่เป็นผ่านรุ่นเก่านะครับ สถานะนี้ก็คือผ่านเหมือนกันแต่เป็นผ่านรุ่นใหม่ ต่อไปใครผ่านเขาจะทำแบบนี้หมดไม่ไม่ทำแบบเก่าแล้วนะครับเอาสองสถานะแล้วครับที่จะได้เงินนะครับได้ชัวร์ด้วยสองสถานะนี้ได้แน่นอนนะครับ มีอีกสถานะหนึ่งที่ได้เงินแต่ไม่แน่นอนเดี๋ยวทำไมจะบอกว่าไม่ไม่แน่นอนครับ นี่เลยครับสถานะนี้ ฟังดีๆนะครับที่บอกว่าไม่แน่นอนเพราะอะไร สถานะนี้ผ่านแล้วเช่นกันครับ แต่อยู่ระหว่าง โอนเงินเข้านะครับคือตอนแรกมันจะเป็นสถานะบอก ท่านมีปัญหาเรื่องบัญชีให้เปลี่ยนแปลงแก้ไขบัญชี รับเงินนะครับมันไม่ถูก ท่านก็เข้าไปทำแล้วในแถบเหลืองในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับพอไปแก้แล้ว ปุ๊บนะครับ ต่อมาท่านไปตรวจสอบสถานะมันจะเป็นอยู่ระหว่างตรวจสอบวิธี ข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ที่บอกว่าไม่แน่นอนเพราะอะไรครับ ท่านจะได้เงินถ้าท่านเอาบัญชีที่ใส่เข้าไปนั้นเป็นบัญชีที่ยังเดินสะพัดอยู่คือยังเบิกยังถอนเงินได้อยู่อย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สอง ท่านเลือกธนาคารถูกด้วยแล้วก็พิมพ์เลขที่บัญชีถูก อันนี้ได้เงินครับส่วนจะได้ช่วงไหนยังบอกไม่ได้ก็ได้ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนนี่แหละครับรุ่นนี้แหละ ถ้าถูกนะครับอันนี้แบ่งเป็นแน่นอนนะครับ อันที่สองไม่แน่นอนก็คือหมายความว่าถ้าท่านเกิดทำผิดพลาด อาจจะเลือกธนาคารถูกแต่คีย์เลขมีผิดสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวท่านก็จะได้รับ สถานะใหม่คือโอนไม่สำเร็จนะ พอได้รับสถานะใหม่โอนไม่สำเร็จทีนี้ท่านจะเข้าไปแก้เขาไม่ให้แก้ครับเขาให้แก้ครั้งเดียว ถ้าท่านได้รับสถานะโอนไม่สำเร็จวิธีที่ท่านจะทำก็คือ ไปทำบัญชีพร้อมเพย์เลยครับ เอาบัญชีไหนก็ได้ที่ท่านยังใช้การได้อยู่ยังเบิกยังถอนเงินได้และมีบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยยิ่งดีเอาไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับ เลขบัตรประชาชนเลขที่บัญชีกับเลขบัตรประชาชนไปให้ธนาคารผูกแล้วรอรับเงินครับ หรือจะลองกดเข้าไป เว็บไซต์ดูถ้าแก้ได้ก็แก้แต่ควรจะแก้เป็นเลือกเป็นพร้อมเพย์เสร็จแล้วก็ไปทำพร้อมเพย์ตามนะครับจะได้เงินเอาสถานะนี้ก็เรียกว่า ผ่านแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะได้เงินทันทีไหมหรือว่าจะต้องได้แก้ไขอีกนะครับ อ้าวนี่ทั้งหมดคือสามสถานะที่รอรับเงินครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ เมื่อท่านเงินเข้าแล้วนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเข้ามา บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน แล้วก็บอกช่องทางที่รับเงินเลขที่บัญชีธนาคารอะไรนะครับใครเป็นพร้อมเพย์เขาก็บอกขึ้นพร้อมเพย์นะครับถ้าแบบนี้เงินเข้าแล้วนะครับถ้าแบบนี้เงินเข้าแล้ว ครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ